บอกว่าอ้าวแล้วกูจะเอาอะไรประกันตัวบ้างล่ะ <laughs> อุ้ยเขารักกันจังเลยนะ อืมแม่เนี่ยเขารักกันนะเออเนี่ยถ้าเป็นคุณเป็นเมียคุณทำยังไงอ่ะ เนี่ยอุ้ยไปสารพัดใช่ไหมโมนาโคโมนาควายเลยเนี่ยสารพัดอ่ะ เนี่ย <laughs> ฮะเนี่ย ผมรักคุณมากนะอืม มาแล้ว อันนี้เห็นเห็น signature รู้เลยอันต่อไป ผมรักคุณมากนะ มาแล้วละครหมายความว่าคุณจะเอาโฉนดบ้านไปวางประกันตัวฉันใช่ไหมคะ <laughs> มาแล้วอีเมลอีเมลช่างช่างยุช่างบากเนี่ยมาแล้วดูแมวมาในรูปแบบของผู้คุม <laughs> อันนี้ก่อนเออเออหมายความว่าคุณจะเอาโฉนดบ้านไปวางประกันตัวใช่ไหมคะ next slide ผมดู ผมดูของคุณอย่ามาดอกผมชอบน้องแมวจังเลยอะ <laughs> น้องแมวเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของผู้คุม <laughs> เอาบ้านประกันตัวมึงแล้วจะเหลืออะไรประกันตัวกูล่ะเออโอ้โหตอนนี้ไม่รักกันแล้วเหรอเนี่ย แล้วนี่ผมว่าถ้าสมมติเขาได้ประกันตัวหรือรอดคดีออกมาเนี่ย งานนี้มีหย่าด้วย <laughs> น้องแมวน่ารักมากเลยเออ แล้วดูหน้าแต่ละตัวสิ <laughs> ตาถลน คุณวาดได้ทุเรศมากคุณอย่ามาดอกอย่ามาร่านในดวงใจผมชอบมากเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องน้องแมวนี่แล้วงี้สมาคมแมวไม่ว่าหรือว่าเอาแมวมาใช้เพื่อการค้าเนี่ยฮะสมาคมแมวผมชอบน้องแมวเนี่ยดูน้องแมวเป็นทนายตั้มนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องให้ดูทีละอัน นี่ เห็นแล้วอันแล้วได้ลมอันแล้วดูหน้าเมียที่ผมต้องดูหน้าเมียแล้วกูเลอ ซุยช่อนอแรดได้ป่ะ ขนมต้มทนายต้มเออทนายขนมต้ม อ่ะมีอีกอันนี้อะไรเนี่ย exclusive นะ ทิ้งแม่ ไม่ทิ้งแม่นะแม่ก็ตามไปด้วยนะทิ้งลูกเมีย ก็ไม่ทิ้งนะลูกเมียก็ตามเข้าไปด้วยแล้วนะ เออแต่จะ มีการปล่อยตัวชั่วคราว บางคนบอกให้นอนชั้นสิบสี่บาทนี้ไม่ทราบแต่ว่าเขาไม่ทิ้งแม่ทิ้งลูกเมียนะจ๊ะ เขาไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะจ๊ะอันนี้ให้ดูว่านี่มันอะไรเนี่ยจากบอสพอลคนเดียวเนี่ยชี้หายกันทั่วจักรวาลเนี่ยเหรออะ เออ ถูกป่ะ แล้วเนี่ยเงินเนี่ยสายเนี่ยเท่าไหร่อ่ะเนี่ย แล้วพุ่งตรงไอ้ผมพูดไม่ได้เนี่ยสมมตินะสมมติทิ้งทวนไว้ทิ้งทุ่นระเบิดไว้ คุณคิดว่าเนี่ย ไอ้บอสพอเนี่ย ผมว่าเป็นหนึ่งล้านล้านอ่ะ อืม รวมทุกเครือข่ายมันไปทุกวงการวงการอาชีพดารงดาราพิธีกรผู้กำกับหมอทนายพระ เฮ้ยเงียบเงียบเอ้ยยังไม่มีพระเว้ย ผมบอกพระเนี่ยเงียบนะเว้ยพระเนี่ย เออ รวยเงียบนะเขาบอกพระเนี่ย เออนี่นี่บอสวอกลับจากญี่ปุ่นอย่างเดี๋ยวฉันจะไปตามแล้วเออท่านจำวัดอยู่แถวไหนเดี๋ยวฉันไปใส่บาตรเออ บอสวอกลับมายัง เดี๋ยวฉันไป ตั้งแต่ขับรถขับรถนะไปตั้งแต่ เกียวโต เกียวโตไปนา นาโงย่า นาโงยะ ไปไหน ไป นากาโน่มัตสึโมโตะมัตสึโมโตะเนี่ยไปแล้วแต่จะไปนากาโน่ แล้วลงมาอยู่แถวแถวฟูจิ คาวากุจิโกะ ต้องไปนี่ก็เพื่อนก็วิ่งมาราธอนกันอยู่นี่หมดไปยังเนี่ย ลงมาชิซุโอกะมาดมกลิ่นปลาเค็มญี่ปุ่นนะ ชิซุโอกะ แล้วก็ถึงจะไปอยู่โตเกียว เออ พระบอสวอท่านจำวัดแถวไหนฮะ เออมีพระที่ผมนับถืออยู่ฟุกุโอกะ แล้วพระสลิดด้วยพระพระปิ๊ดปิ๊ดเนี่ยอืม สมัยกบสท่านก็ปิ๊ดปิ๊ดอยู่กับผมเนี่ย บอสวออยู่ไหนอะ บอสวอมายัง ท่านไปจำวัดที่ไหนอะวัดท่านที่ญี่ปุ่นใช่ไหมวัดอะไรอะอยู่เมืองอะไรอะจะไปใส่บาตรหน่อยจะไปทำบุญอืม แต่เมื่อกี้ใครบอกอยู่ญี่ปุ่นนะ คุณนี่นี่หายไปเลยนะ ยสุตมะอะไรเนี่ย เหรอ หรือว่าท่านกลับมาเงียบๆคือพุ่งตรงนะคือท่านเห็นว่านี่คุณสามารถอย่างเงี้ยในสามารถลงดอนเมืองแล้วโดนตำรวจแบบโอ้โห มาเงี้ยบอสวอลก็ต้องคิดหนักนะ เออ ทำไมคุณจะไปทีมแลบวันไหนเหรอคุณจะไปดูทีมแลบจองตั๋วเรียบร้อยแล้วได้ คิว อาร์ Code แล้ว ทีมแลบ Borderless เนี่ยผิดอันเขามีทีมแลบ Borderless กับทีมแลบ Planet ผมไปทีมแบบ Borderless เอ๊น่าจะ ช่วงสายของวันที่ แปด อืม สิบหรือสิบเอ็ดโมงไม่รู้ว่า อยู่โตเกียวเหรอคุณแพท teamLab Borderless นะมันมีสองชุด teamLab Borderless กับ teamLab Planet ที่ต้องดูที่ผม recommend เนี่ยคือ teamLab Borderless เออคือตั้งใจจะดูคือไปดูตั้งแต่ตอนนู้นแล้วแต่ก่อนอยู่โอเอโอไดบะแล้วพอโควิดเนี่ยเขาก็ปิด มันหมดสัญญาเลยมั้งมันต้องพอปิดปั๊บมันก็ปิดไปเลยสองปีไงพอเปิดโควิดมาเนี่ยเขาก็ต้องย้ายที่ไงผมไปตอนเปิดเนี่ยเขาเขายังไม่รู้ว่าจะย้ายไปไหนเขายังไม่ได้ย้าย ไปสองหนมันก็ยังไม่เสร็จ คราวนี้เขาเพิ่งเสร็จมาต้นปี teamLab Borderless เนี่ย Exhibition เนี่ยอ่าคราวนี้ไปยังไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ดูเออนั่นแหละ เนี่ย คุณคิดว่าบอสวอเนี่ย ท่านว่ามาท่านว่าผมว่าผมว่าท่านกลับมาเงียบๆแล้วนะ แอบดูสิ ไหนใครช่วยสารแหน่หน่อยสิทีมสารแหน่ของเราอ่ะทีมงานดูหน่อยแล้ว ไหนดูดิ มายัง ดูหน่อย เดี๋ยวไปดูข่าวไม่ได้ดูครับนะ ไปดูที่ ไร่ของท่านหรือว่าเพจของท่าน คือถ้ากลับมาแบบเงียบๆก็อาจจะเออไม่โพสอะไรก็ได้เนาะ ใช่ไหม อย่าลืมปรับความชัดด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาความชัดในวันนี้ นี่ใครถามเนี่ยนี่เวลาปรับความชัดเนี่ยก็ทำอย่างนี้ มันมีความชัดเห็นป่ะจะหาว่าไม่ชัดคุณก็ปรับขึ้นไปข้างบน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ถ้าไม่กลัวว่าถ้าคุณไม่ได้ขโมยเน็ตข้างบ้านนะ มันก็จะชัดถ้าคุณดูข้างล่างเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อะไรเงี้ยไม่ชัดปรับเป็นไหมจ๊ะยายยายยาย ยายปรับเป็นไหม ถึงเวลาปรับไงคะเออไม่รู้กูจะสอนไงแล้ว เดี๋ยวนะขอ เข้าไปในไลฟ์หน่อยหลุดออกมา เออเดี๋ยวหาย อืม มันอย่างเงี้ย แป๊บนึง อ่ะต่อ ทิ้งลูกทิ้งเมีย อ่าไม่ทิ้งนะ เราจะไม่ทิ้งใครเบื้องหลังเหมือนผมอ่ะผมจะไม่ทิ้งใครเบื้องหลังเนี่ยชวนไปให้หมดเลย ท่านวอไปเกาหลีแล้วเหรออืม ก็จำยากไม่ใช่ภาษาเรา ฟูกุโอกะเออ ฟุกุชิมะอีกเมืองนะคนละเมืองกันนะฮะคนละที่เลย เออเนี่ยผมอยากรู้เพราะสายพระนี่ยังไม่ได้ทะลวงเลยนะทะลวงสายพระนี่ผมว่าคุณนึกภาพสิยามปกติพระท่านก็ได้รับเงินบริจาคจากศรัทธาเยอะอยู่แล้วอ่ะ อืม ถูกไหมเงินมันถึงไปจมไงเนี่ยเงินไปจมเนี่ยก็ไปอยู่กับไอ้คนที่แบบซื้อเฟอร์รารี่โน่นนี่นั่นอีกคนจนก็จนเพราะเงินมันไม่ออกมาเนี่ยลูกชงลูกชิ้นเนี่ยเห็นมันหมุนเวียนเลยหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันล้านเนี่ย เป็นไงอ่ะก็เนี่ยอีพวกเชียร์เชียร์อยู่ไงเป็นไง เลออฟอะตอนเนี้ยอีช่องน้อยสีอ่ะ นะแต่ก่อนรักกันปานจะเกินกินเนี่ยเหรออีช่องน้อยสีเนี่ย นะ อีปูผัดผงยิ่งรักรักกันจริงเนี่ยเหรอสมัยก่อนน่ะนี่ขนาดเจ้าของยังต้องหนีคดีไปเลยถูกป่ะ รถดับเพลิงอ่ะกทมอ่ะถูกไหม นั่นแหละ อืม ปรับไม่เป็นไม่ชัดค่ะแล้วของคนบ่นไงคือพอเธอบ่นพูดไงฉันบอกว่าเธอบ่นเนี่ย จะปรับยัง ถ้าปรับไม่ได้ก็คือปรับไม่ได้ไงรู้จะไปจิ้มมันยังไงไง อืมเนี่ยเออพาขีดอะ โลออกมาสามร้อยคนเป็นไงอะ นี่ไงโอ้ยเนี่ย เดี๋ยวรัฐบาลเผด็จการไปประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรืองเป็นไงเจริญสมใจไหม เป็นไงอะที่เขาประเมินออกมาแล้วอะรายงานผลว่าสิบเดือน ของปีนี้มกราคมถึงตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย โครงการที่ดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศได้สูงสุดและขยายตัวสูงสุดคือ อี อี ซี ขยายตัว หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โครงการที่มึงด่าเขาอะ เออมึงด่าก็เสร็จมึงก็ขโมยเข้าไปหาเสียงเอ้ยเราภูมิใจในโครงการ อี ซี เนี่ยไอ้พรรคเผาทุยเนี่ย เออถูกป่ะ ช่วยได้ไง ลุงตู่บอกว่ากูโกรธสักไปแล้วมึงไม่เชื่อเรื่องมึงกับกูสบายนะไปนั่งดูคอนเสิร์ตเบิร์ดเบิร์ดดีกว่า เป็นไงอ่ะช่องสาม รวยยังจ๊ะ จะขอบคุณใครดีอ่ะคนที่ถูก lay off อ่ะอย่าถามเลยจริงบางทีคนถูก lay off ก็ไม่ได้คนทำนะที่คนทำคือผู้ผู้ประกาศทั้งหลาย เพราะคนที่เขาอยู่เบื้องหลังเนี่ย เขาจะชอบใครอะไรยังไงเนี่ยมันไม่ได้ออกมาในสื่อไงแต่อยู่หน้าจอเนี่ยเชียร์กันจริงเป็นไงอ่ะ เป็นไงจ๊ะโอ้ยเนี่ยถ้าถ้าถ้าการเมืองดีประชาชนจะมีกินมีใช้แล้วตอนนี้ดียังไง เนี่ยบริหารมาปีกว่าแล้วเนี่ยจะแถลงร้อยวันเผาเนี่ย ดียังไง เป็นไง ปิดไปกี่โรงงานนะ เป็นไง อืม ไม่เก็บมึงไว้ไง ถูกปะ เนี่ย เธอจะกินเนื้อโกบงโกเบอะไรฉันยังหิวอยู่อ่ะ ไปไม่งั้นฉันไม่ถึงข่าวคุณโอมมาทีเนี่ยฉันจะต้องชดใช้หนี้เขาเมื่อกี้ อ่า อันนี้ของใครจำไม่ได้อันนี้เก็บไว้นานแล้ว อันนี้มันหลายอันแล้วนะ ผมต้องการคุยกับทนาย ผมต้องการคุยกับทนาย ผมอยู่นี่อันนี้ผมว่ามาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะตอนอีจิ๋มด้านกระดานผูอ่ะ แล้วผมไปค้นพบความจริงทีหลังไปคุยคุณอานนท์กลิ่นแก้วอ่ะ ตอนนั้นเราเข้าใจว่าอานนท์นำพาเนี่ย มันติดคุกถูกไหม และอานนท์นำพาเนี่ยเป็นทนายของอีจิ๋มด้านกระดานผู เราก็เออมันมาไม่ได้เนี่ยไหวจิ๋มด้านไอไอทนายจิ๋มด้านกระดานผูเนี่ยแล้ววันที่ไอจิ๋มด้านกระดานผูไปศาลตอนนู้นน่ะ คนที่ไปก็คือไอชัยธวัฒน์ไอเตี้ย ไอกีบเตี้ยนะ เรายังนึกว่าโอ้โหไอ้กีบเตี้ยไปแม่งว่าความก็เป็นไงก็ได้คดีมาไง ไอ้จิ๋มด้านกระดานผูกไงผมยังนึกว่าอ๋อ อีชัยธวัฒน์มาว่าความแทนว่ามันเป็นอะไรว่ามีความรู้อะไรวะเออปรากฏว่าไม่ คุณอานนท์กลิ่นแก้วบอกว่าไอ้อานนท์นำพามันออกจากคุกมาเป็นทนายให้ ผมก็ถามมันออกมาได้ไงคือไม่ได้ออกปล่อยตัวนะคือเบิกตัวจากคุกมาทำหน้าที่ทนายให้จิ๋มด้าน คุณอานนท์บอกว่า มันบอกกับศาล ทำเรื่องร้องขอว่ามันเป็นทนายต้องนำทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขอประกอบอาชีพ เขาก็จับมันออกมาใส่ โซ่ตัวนี่แหละมาว่าความในศาลไม่ต้องใส่ ชุดทนายด้วยนะ ใส่ชุด ขึ้นศาลของนักโทษนั่นแหละเออถึงได้รู้ไง ไอ้ของนี้มันเป็นข่าวไง ตอนนั้นมันก็เลยเกิดอันนี้ไงผมต้องการคุยกับทนายผมอยู่ที่นี่อันเนี้ยนะ ทีนี้ตอนนี้ทนายต้มทนายทั้งหลายเนี่ยเอ๊ะทนายจุกรู้เป็นไงบ้างอะทนายจุกรู้ทนายจุกรู้เป็นไงบ้าง อืม ตอนนี้ทนายก็ว่างงานเหมือนกัน เพราะทนายก็ ไปอยู่ในคุกเออผมว่าไปมานี่มันจะ คับคั่งพอๆกับเข้าค่ายชาเขียวเลยเนี่ย เนอะ ไหม ฉันดูอนาคตแล้วฉันไปถึง พม่ารามันแน่เลยเพราะว่าหลังจากนี้ยังมีหมอบุญอีก <laughs> คุณคิดว่าหมอบุญเนี่ยจะเท่าไหร่ เออนี่คือคดีพูดถึงคดีแบบลวงโลกอ่ะ ทนายมันก็ยังอยู่ในคุก ก็ความโลภเนาะ พูดตรง ทำได้ไงอ่ะทนายต้มเนี่ยไม่พูดจริง แล้วหลายคนในนี้นะไม่อยากพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟ้องกันอีกก็ที่เห็นติดติดหรือเป็นเรื่องเป็นราวประกันเข้าประกันออกอยู่เนี่ยก็ไอ้พวกที่ออกมาต่อต้านแชร์ลูกโซ่นั่นนะถึงเวลาด่าเขาไอ้พวกนี้ทำงานทุจริตโน่นนี่นั่นหากินไม่เป็นไงอ้าว ถึงเวลามาถึงตัวเองเว้ย อืม มีทนายอยู่ในใกล้ตัวผมยังนึกเลยคนก็ถามเอ๊ะแล้วมันอยู่ในคุกอย่างเงี้ยไอ้ทนายที่อยู่ในคุกแล้วมันจะว่าความคนอื่นมันจะต้องคุยกับลูกความอะไรยังไงผมไม่เข้าใจ อืมแต่นี่คุณอานนท์กลิ่นแก้วบอกเองว่าเขาขึ้นศาลปั๊บเขาเจอไอ้เนี่ยเป็นทนายอีอานนท์นำพันเนี่ยออกมาเป็นชุดนักโทษเลย เออ ไม่ฟ้องเลยฉันโดนไปสองคดีแล้ว อืม อ่ะไปถึงหมอบุญนี่ไงก็รวมมันกันเนี่ยหมอบุญเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อย นี่ถ้าดูตัวเล็กๆข้างบนนะอีหม้อม้าลายชำรุดมึงไปไหน เงินบริจาคมึงคืนเขายัง อ่าอีหม้อม้าลายชำรุด กราบหมอบุญมึงกราบให้ดูอีกทีไหม อีหม้อม้าลายชำรุดอีตัวเนี้ยนึกออกปะ อยู่ไหนมึง วิ่งไล่ลุงมึงอะ ฮะเขาถามแล้วบัญชงบัญชีเสื้อเซ่อทั้งหลายอะ เลยโครงการเวรตะไลนี่นะนี่พูดเลยจำได้ไหม นี่มาอีกแล้วไอ้คนแบบพอคุยเรื่องนี้จะไปเรื่องนู้นมันมาแนะนำฉันจะคุยอย่างนี้ฉันอย่างนี้ ยุ่งจริงพอฉันคุยพม่าอ่ะมาหมอบุญไปเลย ไม่ทำให้โมโหเลย นี่ เนี่ยอีหม้อม้าลายชำรุดเนี่ย ไปไหนอะตอนเนี้ย เดี๋ยวมันมีคนถลกให้นะไม่ได้ทำเองนะ ทั้งล้อเกรียนเมตตาดีนี่ถลกไอ้พวกเนี้ยผมว่าจะไปขุดไหมที่คนมันเขียนกันเอาไว้เนี่ยโอ้ขอบคุณล้อเกรียนขอบคุณเมตตาดีฮะสองอันที่ผมเห็นนะ เป็นเป็นกอบเป็นกำมากเลย ผมก็ไปลอกเข้ามาเนี่ยกราบหมอบุญมีประโยชน์กว่ารัฐบาล เออกูมึงอย่าพูดถึงใครเลยกูถามสังคมมีมึงกูทำไมอีหม้อมะลายชำรุด นะ